เดี๋ยวเราไป Assault บ้างดีกว่า เอ้ย อันนี้ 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 Engineer Engineer เราไป
These muscles aren't just for show.
Engineer โอเค เราเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป Engineer กันบ้างดีกว่า
Havoc's blueprint for a resource-equal society has been drawn with precision, and construction is well underway.
มาว่ะ เฮ้ยด่านนี้ ด่านนี้ ชอบด่านนี้ชอบ ด่านอะไรวะ อ่านไม่ทัน Preparing for your first อะไรวะ อ่านไม่ทันขณะนี้กองเรือฝ่ายสมรรถมิตรได้เข้าทำการบุกบริเวณ ชายฝั่ง จะดิฟเรือซะหน่อย ก็ยังจะยิงโดนเนาะ เออ ไปละ ไปละ กูไปละ กูไปละ กองเรือว่ายังไงช่างมัน เอาตัวรอดเป็นยอดดี โหทำไมมันป่าเถื่อนจังวะ อุ้ย มันใช้ มันใช้ไอ้ปืนใหญ่ ปล่อยโซน่าอ๋อต้องปล่อยตอนที่มีศัตรูนี่หว่า รถถังเราไปไหนเนี่ย เข้าไปแล้วเหรอ โอ้ โอ้โห
Launching an assault on objective Alpha.
ดีเนี่ยไม่หยิบสไนมา หยิบมา อาย อายเลยทีนี้ เอ้า มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เอ้า พี่
Providing aid!
มาช่วยแล้ว เออ
No secrets under my arrow.
ไปส่งเรามาแป๊บ โอ้โห โหดมาก เฮ้ย มัน มันเกินไปปะวะ อย่างงี้ต้องไอ้นี่ละ ได้ปะวะ
We still have plenty of troops.
ยังไม่ทันยิงหรอก
Keep attacking.
ตายอีกรอบ เออ สักที ไปละ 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 ไม่ไหว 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 มัน บางทีมันก็เกินไป แล้วใครมันขับรถอะไรมายิงนักหนาเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย ยิงคมเหรอ เฮ้ย ยุงก็บินเข้ามา
Where are they hiding?
มีจากไหนวะ ไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้ตกใจ
That was a close one.
แม่งกะเอาตายเลยนี่หว่า
Smoke screen incoming.
กูชุบไม่ได้เพื่อน กูชุบไม่ได้เพื่อน โอ้โหเพื่อนมึง redeploy เลยตรงนี้ไม่ไหว
This objective can make or break the battle.
ไปเลยเพื่อนเราจะเหยียบมันให้เละ เออ ขับดีๆอย่าให้มัน
High threat enemy units marked. Take them out.
โอ้โอ้โอ้หนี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 ด่วนเลย
Smoke screen incoming.
ก็คือมันไล่ขับชนกันเนี่ยแหละ โห อืมพิโรธแล้วพิโรธพิโรธ อืม พิโรธแล้วเพื่อนพิโรธแล้ว นี่ดีกว่า
Smoke barrage ready.
เล่นของใหญ่เพื่อนเราด้วย อืม
Enemy key objective is under our control.
เก่งจังเก่งจังเก่ง จังเก่งจังอืม
Continue the attack. Hit the beach. Cross the reef.
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
Climb the spire and neutralize anyone who stands in your way.
ไม่ไหวแล้วขอ ใช้อาวุธหนัก โอ้ย เออเพื่อนเดี๋ยวโดนยิง ไม่ยิงอ่ะเพื่อน เอ๊ะอันนี้ทำอะไรได้บ้าง
Smoke screen incoming.
ให้มันแย่งที่ฉัน อืม ไม่ไหวแล้วไม่ไหว แล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
Allied troops engaging at objective Bravo one. Roger that.
เฮ้ย จากไหน วะ
Artillery barrage incoming.
มึงสไนเหรอสไนเหรอสไนเหรอส ไนเหรอสไนเหรอ
Objective Bravo one is ours.
กูกดโอ้ยกดผิด นี่ก็ได้ นี่ โอ้โหมึงขับอะไรเนี่ย เพื่อนมึงขับไป
I've read enemy target neutralized.
จ่อปืนใหญ่มาหรือยังไงเนี่ย
Continue the
กูกำลังจะยิงรถถังเลยเนี่ยแล้วอยู่ๆมึงก็
Green incoming.
เชื่อละเชื่อละเชื่อละ มึงรีบหนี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 เดี๋ยวโดนยิง โอเคกูไปขึ้นคันนี้ เน้นอาวุธหนักเลย กระจายกันใช่ไหม ระเบิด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  ก็ยังจะยืนโอ้ยตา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 ย โดนสักนัดบ้างแหละ
Smoke screen incoming. Smoke screen incoming.
ไม่โดนเลย ไม่โดนรถถังเลยอ่ะ
Smoke screen incoming.
อืมอืมอืมกูรอรถถังระเบิดไอ้ยี่บ้า อืม เสริมทัพให้ อ๋อกูไม่ทันได้ยิงสตุ๊ก
The enemy has taken over objective Bravo one.
ไม่ให้เดินไม่ให้เดิน เอาดิใครแน่กว่ากันอ่ะเอาดิ มึงมึงเอาปืนใหญ่จ่อหน้ากันเลยเอา เออ เอา ปืนดวลปืนอ่ะเอาดิ
Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับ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 ใครมาระเบิดเออเอารถบิน เพื่อนระวังระเบิดระวังพังระวัง พังระวังพังจะ
Allied troops launching an assault on Objective Charlie two.
ตายด้วย ไปก่อนละ
Strategic beacon ready to deploy.
นี่เรียบร้อยพังจนได้สัตว์ โอ้โหเอื้ออื้อหือรีพอดี ระยะไกลอ่ะ Assault มันเสียเปรียบ ต้องเล่นแบบระยะประชิด เฮ้ย โดนอะไรวะ
Smoke screen incoming.
ไปก่อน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  เอาเวนเพื่อนกูแคมป์เลย เวิร์ดไอชิบหาย อึ๊บ ไปละ ไปละ
Fifty percent Allied troop force left. We must pick up the pace.
ปึ๊บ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
Objective Charlie two secured.
ทำไมจากไหนวะ
Smoke screen incoming. The enemy is attacking Objective Charlie two.
อืม แคมป์เลยแคมป์เลย โหมึงกล้า หาญชาญชัย
Allied troops launching an assault on Objective Charlie one.
มาก ว้าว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  shit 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 โอ้ shit shit
Smoke screen incoming.
Evasion device placed!
อ่าผิดปืนเออเรียบร้อยกระสุนกูบินลงไปละเอ้า <laughs> กูบินลงไปละ เฮ้ยใครปาระเบิดมาวะ เย้ยใครมายิงอะไรมาวะ
Smoke screen incoming.
ไอ้แค่โคตรเยอะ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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Fire missiles to take down the spire.
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมาอู้หนักมาแล้ว
Smoke screen incoming.
มาดิ มีสองเพื่อน มันมีคนยังไม่ตาย แต่ถ้าไม่ยิงเราก็แล้วแต่ไปเลยโอ้ เออ
Smoke screen incoming.
แล้วเพื่อนจะยิงรถทำไมล่ะ
This is their last stand. Take the sector.
สดยิงเออระวังระเบิด อืม เนี่ยปืนเนี้ยดีที่สุด นัดเดียวจอด
Smoke screen incoming. Copy. Vehicle dropped to designated location.
โอ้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  อาวุธหนักเยอะอาวุธหนักเยอะ เออเออเออพังพัง กลับเลยกลับเลย
Roger that. Artillery barrage incoming.
อืมเรียบร้อย ร้อย เออไม่โดนสักทีอ่ะ
Strategic beacon deployed.
ระวังระเบิดลงหัวเพื่อน หนีหนีหนีออกมา วืบ โอ้ ไปแล้ว โอ้รถถังระเบิด ยังไง หนุ่ม
Smoke guided missiles launched. Victory in sight. They can't hold much longer.
They can't hold much longer. ถ้ามันไม่ขยันปล่อยอีระเบิดลงมาเนี่ย รอดอยู่แล้ว โอ้โหจะยิงโดนสักนัดไหมนะ เอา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 
Strategic beacon deployed. Our vehicle has been marked as a high threat target by the enemy.
เพื่อนรถจะ พังรถจะพังรถจะพัง
Stay alert. Smoke screen incoming.
ปึ๊บกูไปแล้ว
Artillery barrage ready.
โอ้ยเพื่อนหลดทัน ไอเชี่ยขาดอีกห้าหมื่นจะได้ปะวะ
Roger that. Artillery barrage incoming. Guided missiles launched.
อืมเกือบไปแล้ว
fifty percent Allied troop force left. We must pick up the pace. Smoke screen incoming. A big win.
เออเอา จบแล้ว
Operation accomplished.
เย้จบแล้ว
Solid day's work.
เออดีเว้ยง่ายดี บางตายืดเป็นหนังยางโอเคทุกคนนั่นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยมาเจอคลิปหน้า กับเกมอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ